สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับเป็นวันอังคารนะครับ ยี่สิบ ธันวาคมก็ อ่าวันนี้ฟุตบอล ฟุตบอลโลกจบไปแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าฟุตบอลต่างๆ รายการต่างๆ เริ่มกลับมาเตะกันตามปกตินะครับ ก็อ่าอย่างวันนี้ก็จะมีรายการสำคัญเป็นคาราบาวคัพของอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมีบอลถ้วยของสเปนด้วย แล้วก็อีกมากมายเลยนะครับ ส่วนเรื่องของทัศนะวันนี้ก็เหมือนเดิมจัดมาให้ สองคู่ด้วยกันนะครับผม อ่ะก็ไม่รอช้าแล้วกันนะครับ ไปดูกันที่ คู่แรกก่อนนะครับ ก็หยิบมาจะเป็นนิวคาสเซิลครับ จะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธนะครับ นี่คือการพบกันของสองทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับ นิวคาสเซิลครับที่ผ่านมาในช่วงพักเบรกก็มีเกมอุ่นเครื่องสองเกม ก็ชนะได้หมดเลยนะครับ ชนะอัลฮิลาล ห้าศูนย์ ชนะลาโย สองหนึ่ง ก็ถือเป็นการชนะติดต่อกันมา แปด เกมรวดแล้วนะครับ จากทุกรายการผลงานดีต่อเนื่องจริงๆนะครับ ทีมของเอ็ดดี้ฮาว ส่วนบอร์นมัธนะครับ ก็ ช่วงพักเบรกไปเนี่ยไม่มีคิวอุ่นเครื่องเลยนะครับ ก็พักไปเต็มๆหนึ่งเดือน ก็อาจจะมีเรื่องของต้องขัดสนิมนะครับ ต้องจูนระบบกันหน่อยนะครับ เพราะว่าห่างสนามไปนานนะครับ วันนี้นะครับนิวคาสเซิลต้องบอกว่าแข็งแกร่งกว่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าเล่นในบ้านผลงานดีด้วย แล้วก็ วันนี้เนี่ยตัวหลักๆที่ไปเล่นทีมชาติก็ เริ่มจะกลับมาแล้ว แต่อาจจะลงไม่ได้ในเกมนี้นะครับ ก็หลักๆจะมีพวกที่เปียที่น่าจะได้ลงเล่น นะครับ ส่วนบูโน่กิมาราซี่ต้องรอเช็คฟิตก่อนนะครับ ก็วันนี้ต้องบอกว่านิวคาสเซิลก็ถือว่ามาในชุดที่ ดีที่สุดได้นะครับ แนวรุกมีมิเกลอามิลอนคริสวูดแล้วก็อแลงแซงมักซิแมงนะครับ ส่วนบอร์นมัธเนี่ย ก็ จัดชุดใหญ่ได้เหมือนกันนะครับผม โดมินิกโซลันกี้ คิฟเฟอร์มัวนะครับเลวิสคุกเจฟสันเลอร์มาก็ลงได้ฟิลิปบิลลิงก็ลงได้นะครับ ก็ดูแล้วเกมน่าจะสู้กันสนุกนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงภาพรวมผมมองว่านิวคาสเซิลดีกว่านะครับ แล้วก็เล่นในบ้านด้วย แล้วก็อุ่นเครื่องมาก็ถือว่าเครื่องกำลังร้อนอยู่นะ ผลงานกำลังดี ส่วนบอร์นมัธเนี่ยห่างสนามไปพักใหญ่เลยก็คิดว่าอาจจะ ต้องจูนเครื่องกันใหม่นะครับ ผมก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ย นิวคาสเซิลภาษีดีกว่านะครับ ราคาเปิดมาแค่หนึ่งลูกเนี่ยผมคิดว่าลุ้นชนะได้นะครับผมให้เชียร์ที่นิวคาสเซิลดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ มิลตันคีนเจอกับเลสเตอร์นะครับ สองทีมนี้อยู่ห่างดิวิชั่นกันสามดิวิชั่นเลยนะครับเลสเตอร์มาจากพรีเมียร์ลีกส่วนมิลตันคีนมาจากลีกวันนะครับผลงานของมิลตันคีนก็ถือว่าไม่ได้ดีนะครับส่วนใหญ่จะหนักไปทางแพ้ซะเยอะแล้วก็เกมรับเสียประตูค่อนข้างเยอะด้วย จะมีเกมล่าสุดที่ชนะพอร์ตสมัธได้ก็น่าจะได้ความไว้ใจกลับมาประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าการเจอกับเลสเตอร์ก็ถือเป็นงานที่ไม่ง่ายนะเพราะเลสเตอร์ก็ถือว่าแข็งแกร่งกว่า ถึงแม้ปีนี้อ่าปีนี้จะมีปัญหาเยอะในเรื่องของอ่าการเสริมทัพ แล้วก็เรื่องของความมั่นใจของนักเตะนะครับ แต่ว่าคิดว่าวันนี้เลสเตอร์ภาษีดีกว่านะผมคิดว่าชนะได้แหละ แต่ว่าจะชนะเกินราคาหรือเปล่า อันนี้ต้องลุ้นกันนะครับ ราคาเปิดมาแพงด้วยนะที่ หนึ่งจุดสองห้า แต่ว่าถ้าเลือกเชียร์ผมคิดว่ายังน่าเลือกเชียร์ที่อ่าเลสเตอร์ เพราะสภาพทีมค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับ ตัวหลังๆลงได้ พวกอ่าฮาวิบรานอะไรพวกนี้นะครับฮาวิบรานเจมี่วาร์ดี้ เอ็น ดี ดี อะไรพวกนี้คือลงได้ก็น่าจะเก็บใช้ได้ลุ้นแค่ชนะขาดแค่นั้นเองนะครับ สรุปนะครับสองคู่วันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ ไปที่ ทางฝั่งของ นิวคาสเซิลครับ แล้วก็เลสเตอร์เป็นสองทีมจากพรีเมียร์ลีกในวันนี้นะครับผมอ่ะก็ นี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ